เปิดครับน้องต้นน้ำ เปิดครับ
น้องดาว
น้องดาวโอ้ยดีใจด้วยได้หางนางเงือกเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พวกเราเด็กกัน วีคิสไม
ตอนนี้พวกเราก็มาอยู่กันที่บาโคนี่ซีไซด์เฟสใหม่นะคะ
นโบทจะมาจัดกิจกรรมเปิดแผ่นป้าย ริมสระน้ำเลยครับผม
ถ้าพร้อมแล้วเราไปรับสายแรกกันเลยดีกว่าค่ะ
ไปเลย
สายแรกของเรามาแล้วครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับชื่ออะไรคะ
อันนาค่ะ
อันนะอุ้ยมีชื่อเล่นไหมลูก
อะไรนะคะ
มีชื่อเล่นไหมคะ ทราบกติกาของเราหรือยังน้องอันนาครับ
ยัง
ยังเหรอเราใช้เปิด3แผ่นเราใช้เปิด3แผ่นป้ายจาก6แผ่นป้าย ถ้าเกิดได้น้องดาวหมดเลยเนี่ย3แผ่นป้ายนะก็จะได้หางนางเงือกรุ่นน้องนโมไป โอเคไหมคะงั้นเลือก3แผ่นป้ายเลยค่ะ
1 3 4
อ๋อ น้องแอนนาเลือกมาเป็น
เบอร์1 เบอร์ 3และ 4 ทีนี้น้องแอนนาคะนะโบ๊ทอยากให้เลือกวีคิดสมาย3คนเพื่อมาร่วมลุ้นเปิดแผ่นป้ายกับเราอยากได้ใครสัก3คนคะ
1 3 แล้วก็ 4 ค่ะ
มีต้นน้ำมีกีตาร์มีดาว มีใครบ้างนะคะมีน้ำปิง ฮัลโหล มีใครบ้างคะมีใครบ้างคะ น้ำปิง มีน้ำปิงพี่กีตาร์และน้องสิงโตค่ะ เชิญทั้ง3คนนี้ค่ะเดี๋ยวน้องอันนาเนาะคอยดูนะคะว่า3คนนี้จะร่วมสนุกอะไรกับน้องอันนา เดี๋ยวมาลุ้นแผ่นป้ายแรกกันเลย
โอ้โหใจยังเป็นตึกเลย
ช่วยกันลุ้นนะคะขอให้ได้น้องขอให้ได้หางนางเงือกนะคะน้องอันนา แผ่นป้ายแรก ได้แก่ ช่วยกันลุ้นนะคะน้องอันนา เปิดครับ น้องสิงโต โต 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 เดี๋ยวรอติดตามเทปนะครับว่า น้องน้ำปิงจะโดนอะไรโอเคไหมนะครับน้องนาเดี๋ยวดูชื่อต่อไปเลยดีกว่า ฮัลโหลครับ ฮัลโหลน้องอนนา ดูชื่อต่อไปนะครับเบอร์3นะครับที่น้องอนนาเลือกนะครับ เปิดครับ น้องดาว รอดไปรอดไป ถ้าเอางี้น้องอนนาครับถ้าเกิดได้2ชื่อน้องดาวเหมือนกันเนี่ยเดี๋ยวนะโบ๊ทแจกเสื้อโอเคไหม เดี๋ยวมาลุ้นป้ายสุดท้ายน้องอนนาเลือกเบอร์อะไรนะคะ1 3แล้วก็4ใช่ไหมคะ ขอให้ได้เสื้อแล้วกันนะคะ เอายังคะเอายังคะ เปิดครับ น้องต้นน้ำ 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 โอ้โห ขอบคุณน้องอนามากนะคะ ที่ร่วมสนุกกับเราแหมพลาดของรางวัลไปได้เลยแหมน่าเสียดายครั้งหน้าโทรมาใหม่นะคะ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะสายที่สองสวัสดีครับชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรคะ
ฮัลโหล
ฮัลโหลค่ะชื่ออะไรคะ
ต้นเหนือค่ะ
ต้นเหนือ
ต้นเหนือ
ต้นเหนือใช่ไหมคะ
ค่ะ
ต้นเหนือน้องต้นเหนือทราบกติกาของเรายังคะ
ดูแล้วค่ะ
งั้นเลือกมาเลย3แผ่นป้าย
สาม
3แผ่นป้ายค่ะ1 2 3เอา3
3 5
5
ห้า
แล้วก็6
3 5 6ขอให้น้องต้นเหนือนี่เคยโทรมายังคะเนี่ย
เคยแล้วค่ะ
ได้ของรางวัลอะไรไปเอ่ย
สกุตตี้
อ๋อแต่ครั้งเนี้ยขอให้ได้หางนางเงือกรุ่นน้องนโมนะคะ เรามาลุ้นกันดูเดี๋ยวเหมือนเดิมกติกาเหมือนเดิมขอ3คนเลือกวีคิสมัย3คนเพื่อร่วมสนุกกับน้องต้นเหนือค่ะ เอาใครบ้างเอ่ย
กีตาร์
พี่กีตาร์ ใครอีก2คนดีเอ่ยเดี๋ยวไปรอดูในเทปว่าจะโดนอะไร ใครอีก2คนดีคะพี่น้ำปิง
น้ำปิง
อีกคนหนึ่งอีกคนหนึ่ง
น้องต้นน้ำ
น้องต้นน้ำเดี๋ยวไปรอดูในเทปนะคะว่าจะโดนอะไรหรือว่าจะไม่โดนอะไร
ต้นน้
งั้นเรามาเปิดแผ่นป้ายแรกกันก่อนเลยกันดีกว่านะคะเบอร์3นะคะ เปิดแผ่นป้ายแรกเบอร์3ก่อนนะคะเดี๋ยวนะโบ๊ทเปิดแผ่นป้ายแรกก่อนนะคะเบอร์3นะคะ เปิดครับ น้องดาว มีโอกาสรอดแล้วมีโอกาสได้หางนางเงือกด้วยน้องต้นเหนือ โอ้ยดีใจด้วยอ่ะเรามาดูแผ่นป้ายที่2ก่อนเรามาดูแผ่นป้ายที่2นะคะ ตึ๊ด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 เปิดครับน้องดาว โอ้ยจะได้หางนางเงือกแล้วอ่ะน้องต้นเหนือ ดีใจไหมคะ ดีใจไหมคะน้องดาว2แผ่นป้ายแล้วนะคะเนี่ยเอาอีกแผ่นป้ายเดียวถ้าเป็นน้องดาวนะได้หางนางเงือกแล้ว ลุ้นนะลุ้นนะน้องต้นเหนือลุ้นนะลุ้นนะ เปิดครับ น้องดาวโอ้ยดีใจด้วยน้องดาวโอ้ยดีใจด้วย น้องดาวโอ้ยดีใจด้ว น้องดาวโอ้ยดีใจด้วยได้หางนางเงือกเลยโอ้โห ดีใจด้วยค่ะน้องต้นเหนือได้หางนางเงือกค่ะ ดีใจไหมคะ
ค่ะ
เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวน้าโบ๊ทติดต่อกลับไปนะคะเบอร์นี้เลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะดีใจด้วยนะคะอยากคุยกับใครไหมเอ่ย
น้องดาวค่ะ
อยากคุยกับน้องดาว
น้องดาวเข้ามาค่ะ
สวัสดีค่ะ ฮัลโหลค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ค่ะ เย้
ค่ะสวัสดีค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่ร่วมสนุกกับเราค่ะเดี๋ยวน้าโบ๊ทติดต่อกลับไปค่ะ สายที่3ไปเลยครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อเอ๋ยค่ะ
ชื่อเอ๋ยโอ้ชื่ออะไรเอ่ยชื่อเอ๋ยเลย <laughs> เออชื่อเอ๋ยน้องเอ๋ยอยู่จังหวัดอะไรคะ
อะไรนะคะ
น้องเอ๋ยอยู่จังหวัดอะไรคะ
กรุงเทพค่ะ
กรุงเทพ น้องเอ๋ยทราบกติกาของเราหรือยังคะ
ยังค่ะ
ยังค่ะเดี๋ยวน้องโบ๊ทอธิบายให้ฟังนะคะก็คือมี6แผ่นป้ายให้เลือก3แผ่นป้ายถ้าเป็นน้องดาวน้องเอ๋ยก็จะได้ หางนางเงือกรุ่นน้องนโมไปเลย
แต่ต้องตอบถูก3แผ่นป้าย
แต่ต้องตอบถูก3แผ่นป้ายน้องเอ๋ยเลือกมาเลย1 ถึง 6น้องเอ๋ยเลือกเบอร์อะไรคะ
3 4 5ค่ะ
3 4 5 นะคะ
3 4 5และทีนี้น้องเอ๋ยนะโบ๊ทมีร่วมสนุกนิดนึงคืออยากให้วีคิสมาย3คนเนี่ย มาร่วมสนุกกับในการเปิดป้ายของน้องเอ๋ยน้องเอ๋ยเลือกมา3คนเลยค่ะว่าอยากให้ใครมาร่วมสนุกกับน้องเอ๋ย
น้ำปิง
น้ำปิง
ดาวก็ต้นน้ำค่ะ
น้ำปิงน้องดาวแล้วก็น้องต้นน้ำ
มาเลย
น้องเอ๋ยอย่าลืมติดตามของเรานะคะว่า3คนนี้ที่เลือกมาแล้วจะโดนอะไรแล้วจะได้อะไร
เดี๋ยวสอนเขาก่อน
โอเคไหมคะ
พี่ดาวเร็วๆพี่ดาวเขาสอน
เดี๋ยวเรามาลุ้นแผ่นป้ายแรกก่อนเลย ว่าน้องเอ๋ยจะได้หางนางเงือกไปหรือเปล่าอยากได้ไหมคะ โอเคแผ่นป้ายแรกเลยนะคะ เปิดครับ น้องดาว มีโอกาสลุ้นหางนางเงือกแล้วน้องเอ๋ย ไปลุ้นแผ่นต่อไปกันเลยดีกว่านะน้องเอ๋ยเนาะ ลุ้นกัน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  เปิดครับ ต้นน้ำ เดี๋ยวน้องเอ๋ยไปรอชมนะว่าน้องดาวจะโดนอะไร เอางี้น้องเอ๋ยพลาดหางนางเงือกแล้วไม่เป็นไรนะโบ๊ทถ้าเกิดใบนี้เป็นน้องดาวนะเดี๋ยวนะโบ๊ทจะให้เสื้อวีคิสมายโอเคไหม โอเคไหมคะ
ค่ะ
โอเคเราไปลุ้นกันเลยนะว่าจะเป็นชื่อน้องดาวหรือเปล่า เปิดครับ โอ้ยน้องดาวโอ้ยได้เสื้อวีคิสมายไปเลยเดี๋ยวนะโบ๊ทติดต่อกลับนะคะโอเคไหมคะอยากคุยกับใครไหมเอ่ย ฮัลโหลค่ะ อยากคุยกับใครไหมคะอยากฝากอะไรถึง Lovely Kids ไหมคะ
น้องดาว
อยากคุยกับน้องดาว
สวัสดีค่ะ
พี่เอ๋ยอยากรู้ไหมน้องดาวโดนอะไร ฮัลโหล ฮัลโหลน้องดาวโดนอะไรพี่เอ๋ยอยากรู้ไหมอย่าลืมติดตามนะคะ ค่ะ
โอ้ยแสบจมูก
แสบจมูกเลยน้องดาวแสบจมูกเลยขอบคุณนะคะที่ร่วมสนุกกับเราค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะเราก็มาถึงสายที่ 4 แล้วนะคะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ฮัลโหลครับ ฮัลโหล สวัสดีครับ ฮัลโหลสวัสดีค่ะ ฮัลโหลค่ะชื่อน้องอะไรเอ่ย น้องผิงใช่ไหมน้องผิงน้องผิงเคยโทรมาร่วมสนุกกับเราหรือยังคะ ยังค่ะโอ้ยครั้งแรกเลยเหรอคะทราบกติกาของเราหรือยังคะ ยังค่ะ ของรางวัลบอกก่อนเลยก่อนที่จะไปไหนของรางวัลคือหางนางเงือกนะคะกติกาของเราก็มี6แผ่นป้าย ให้น้องผิงเลือกมา3แผ่นป้ายถ้า3แผ่นป้ายนี้เปิดเจอน้องดาวน้องผิงได้หางนางเงือกไปเลยค่ะ โอเคไหมคะ เบอร์ 1เบอร์ 3แล้วก็เบอร์ 5 ทีนี้นะโบ๊ทอยากให้น้องผิงเลือกวีคิสมาย3คนมาร่วมสนุกในการเปิดป้ายกับน้องผิงดีกว่าเลือกใครดีคะ3คน
1 3 แล้วก็ 5 นะคะ
เอาใครดีเอ่ย มีต้นน้ำมีกีตาร์มีน้องดาวมีสิงโตแล้วก็มีน้องน้ำปิง อยากได้ใคร เอาน้องปิงดีกว่า 1คนอีก2คนค่ะ
น้ำปิงหนึ่ง
น้องดาวแล้วก็ต้นน้ำ เดี๋ยวน้องผิงคอยดูนะคะว่า3คนนี้จะร่วมสนุกเป็นไงต้องติดตามในเทปของเรานะคะเดี๋ยวนะโบ๊ทจะเปิดแผ่นป้ายก่อนเลยละกันตอนนี้ เบอร์1นะคะแผ่นป้ายเบอร์1นะคะ เปิดครับ สิงโต น้องผิงต้องติดตามนะครับว่าน้องน้ำปิงโดนอะไร <laughs> รับรองฮามากเลย แต่ว่าอย่าเพิ่งเสียใจนะคะอาจจะแผ่นป้ายต่อไปอาจจะเป็นน้องดาวก็ได้ ลุ้นเปิดครับน้องดาว น้องดาวรอดน้องผิงแล้ว เอาอย่างนี้ คือต้องได้3ใบค่ะถึงจะได้หางนางเงือกแต่ทีนี้นะโบ๊ทใจดีถ้าเกิดแผ่นต่อไปเป็นน้องดาวอีกนะโบ๊ทให้เสื้อวีคิสมายแทนเลยดีไหมคะ ดีไหมคะ เรามาลุ้นกันนะคะว่าใบที่น้องผิงเลือกจะได้ชื่ออะไร ตึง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  เปิดครับ น้องดาวโอ้ยดีใจด้วยน้องผิงอย่างน้อยก็ได้เสื้อไปดีใจไหมคะ ดีใจค่ะขอบคุณน้องผิงที่ร่วมสนุกกับเรานะคะ ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สายสุดท้ายของเราแล้วนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณบาโคนี่ซีไซส์เฟสใหม่ ที่ให้สถานที่ถ่ายทำเราในวันนี้
ถ้าน้องๆมาเที่ยวที่พัทยาชลบุรี น้องๆก็ต้องมาที่บาโคนี่เลยนะคะ พี่รับรองเลยว่าที่นี่เยี่ยมมาก
บริการดีสระว่ายน้ำสว่ยด้วย
ใช บรรยากาศดีมากค่ะ น้องๆต้องลองมาค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรครับผม
ชื่อน้องมนค่ะ
น้องมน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 โอ้น้องมนทำไมเสียงหวานจังน้องมนเป็นคุณแม่หรือเปล่าคะเนี่ย
อ่า
น้องมนเป็นคุณแม่หรือเปล่าคะ
ใช่
อ๋อ อ่ะ คุณโอ้โหไปไม่ถูกเลยน้องมน <laughs> เสียงเราไม่คุ้นปกติจะเป็นเสียงเด็กๆใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่ะคุณน้องมนเลือกมา3แผ่นป้ายทราบกติกาแล้วนะคะคุณน้องมน
3 4
อ๋อทราบกติกาแล้วมาเลือก 1 3และ 4ทีนี้คุณน้องมนคะทีนี้นะโบ๊ทอยากให้
หนึ่ง อ่า สามและสี่ค่ะ
เลือกวีคิสมาย3คนมาร่วมสนุกกับน้องมนเนี่ยค่ะ
ต้นนำ
ต้น้น้ำ
กีตาร์
กีตาร์
สิงโต
สิงโต
อ่า
เดี๋ยวรอดูนะคะ น้องมนคุณลูกชื่ออะไรคะน้องมน ชื่อหน่อย น้องหน่อย เดี๋ยวน้องมนให้น้องหน่อยดูน้องหน่อยดูด้วยนะคะว่าเราจะทำอะไรกับ3คนนี้ อาจจะเป็น เกมเล็กสนุกสนุกงั้นเดี๋ยวนะโบ๊ทขอเปิดแผ่นป้ายแรกก่อนเลยนะครับ แผ่นป้ายแรกนะครับน้องมน เปิดครับ สิงโต น้องมนอย่าลืมติดตามแล้วนะครับว่าน้องต้นน้ำโดนอะไรไป แผ่นป้ายต่อไปนะครับน้องมน เปิดครับ น้องดาวโอ้ยรอดรอดรอดอีกแล้วโอ้โห อ่ะเรามาดูป้ายสุดท้ายถ้าเกิดน้องบนครับถ้าเกิดได้น้องดาวสองชื่อเนี่ยเดี๋ยวนะโบทจะให้เสื้อ Lovely Kids ไปโอเคไหมครับ โอเค ตึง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 ใบที่สี่นะครับตึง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  เปิดครับต้นน้ำ โอ้โห ชุ่มฉ่ำกันเลยทีเดียวขอบคุณน้องมนที่ร่วมสนุกกับเรามากนะครับผม ครับบอกน้องหน่อยด้วยนะครับว่าของรางวัลพลาดไปโอ้โหเสียดายจัง โอเคขอบคุณมากค่ะสวัสดีครับ โอ้โหวันนี้หางนางเงือกของเราออกจนได้พี่มิ้ว่
ใช
ดีใจกับน้องด้วย ครับผมสำหรับน้องคนไหนที่พลาดไปนะครับสามารถโทรใหม่ได้ครั้งหน้าได้นะครับผมเราจะจัดกิจกรรมกันบ่อยๆใช่ไหมฮะ
ใช่จัดกันอยู่เรื่อยๆค่ะ ต้องติดตามทางเพจของ
ครับผม
Lovely Kids นะคะ
ครับ
สำหรับวันนี้นะคะ พวกเราก็ต้องขอขอบคุณโรงแรมบาโคนี่ซีไซด์ศรีราชาเฟสใหม่นะคะ
คุณนี่ซีไซส์
ที่เอื้ออำนวยสถานที่ให้พวกเราได้ถ่ายทำกันค่ะ
ครับผม
สำหรับเทปนี้พวกเราเดอะแก๊ง ก็ต้องขอลาก่อนนะคะ อย่าลืมกด subscribe ให้เราด้วยดูที่ตรงนี้เลยและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของพวกเราได้ที่ตรงนี้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย love love นะคะ